สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวน ฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ในคลิปนี้เนาะจ้าไปเอามาถ่ายคลิปบรรยากาศการเตรียมอาหารให้หมูอยู่ฟาร์มยามมื้อเช้านะจ้า ก็เลยจะนำเสนอเมนูสูตรอาหารลดต้นทุนของหมูเนาะจ้า มาเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่าสำหรับสูตรอาหารสูตรนี้เนาะจ้าวัสดุของป้าแอ๋วก็คือ ต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะคือวัสดุที่ป้าแอ๋วใช้เนาะ ต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่เราจะใช้ได้ทั้งแบบต้นอ่อน แล้วก็ต้นที่ออกเครือแล้วก็ใช้ได้เนาะจ้ะแต่ถ้าต้นที่ออกเครือแล้วถ้าถ้ากาบกาบกล้วยอ่ะมันแข็งเราก็ต้องแกะออกก่อนได้จ้ะพี่น้อง แกะออกก่อนเนาะจ้ะเอาแต่หยวกอ่อนๆข้างในเนาะสับให้หมูกินเนาะจ้ะ อ่าขั้นตอนแรกก็คือการต้องต้องสับก่อนเนาะถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องเครื่องสับไอ้ต้นกล้วยก็ต้องใช้มีดสับคือป้าแอ๋วนี่แหละจ้ะสับต้นกล้วยให้ละเอียดก่อนเนาะขั้นตอนแรกเนาะจ้ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ส่วนผสมเนาะเดี๋ยวอันเบิ่งในตอนต่อไปเนาะจ้ะตอนนี้ก็สับต้นกล้วยก่อนเนาะเบิ่งบรรยากาศหมูน้อยป้าแอ๋วหิวอาหารแล้วจะมาออกันท่ากันอยู่ บัดนี้พี่น้องก็ถามมาอยู่เนาะจ้ะว่านอกจากต้นกล้วยน้ำว้าแล้วต้นกล้วยอื่นนี่จะใช้ได้บ่เนาะจ้ะอ่าต้นกล้วยแบบอื่นเนาะจ้ะการที่เราจะมาสับผสมอาหารให้หมูกินนี่บางเทื่อเนาะจ้ะอ่าลูกหมูน้อยหรือว่าแม่หมูอุ้มท้องหรือแม่หมูที่ให้นมลูกกินนี่ก็อาจจะมีผลกระทบเนาะเพราะว่าต้นกล้วยแบบอื่นน่ะมันจะมีรสเปรี้ยวรสฝาดเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับกล้วยน้ำว้าแล้วนี่เนาะจ้ะต้นของกล้วยน้ำว้านี่บ่ค่อยมีผลกระทบกับสุขภาพหมูเนาะจ้ะสูตรอาหารสูตรนี้ที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่งนี่เนาะจ้ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากนำไปเฮ็ดนี่อ่าให้หมูกินได้ทุกรุ่นเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นหมูน้อยหมูใหญ่ที่อุ้มท้องหมูให้นมลูกเนาะจ้ะกินได้ทุกรุ่นเนาะจ้ะสำหรับต้นกล้วยน้ำว้าสดสับเนาะบ่ค่อยมีผลกระทบกับหมูเท่าใดเนาะจ้ะก็เลยมาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเพื่ออยากนำไปเฮ็ดไปทำให้หมูกินเนาะป้าแอ๋วคิดว่ามันจะช่วยให้คนเลี้ยงหมูคือเรานี่ลดต้นทุนได้อยู่จ้ะเพราะว่าถ้าเรามีต้นกล้วยสับนี่เราก็จะใส่รำบ่หลายใส่อาหารเม็ดกระสอบบ่หลายเนาะจ้ะ อ่าตอนนี้ตัดคลิปมาตอนว่าสับต้นกล้วยแล้วเลยเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผสมอาหารของป้าแอ๋วจ้ะ ส่วนผสมที่ป้าแอ๋วใส่เนาะจ้ะก็คือกากน้ำตาลเนาะป้าแอ๋วก็ใช้ปริมาณประมาณนี่ล่ะจ้ะป้าแอ๋วก็เอาอันฝาที่ว่าปิดแกลลอนมานี่ล่ะจ้ะตวงเอาหนึ่งฝาเนาะ สำหรับหมูป้าแอ๋วก็มีหลายโตแล้วก็อ่าใส่ต้นกล้วยหลายเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะผู้เลี้ยงหมูนำกันบ่บ่มีหมูหลายก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะกากน้ำตาล แล้วก็มีเกลือแกงเนาะจ้ะเกลือแกงก็ประมาณหนึ่งกำมือ บัดนี้สองอย่างที่เอาผสมกันนี่เนาะจ้ะ ก็คุณค่าทางสารอาหารนี่ก็บ่หลายปานใด แต่ว่าก็มีอยู่ แต่ที่เราเอาใส่นี่เพื่อเพิ่มรสชาติอาหารให้หมูกินเนาะ มันจะมีรสหวานรสเค็มนั่นนะจ้ะ บัดนี้เราก็คนเนาะจ้ะ คนน้ำตาลที่มันเป็นเหนียวๆนะให้มันละลายซะก่อนนะจ้ะ ให้ละลายน้ำก่อนนะจ๊ะ กากน้ำตาลคนให้ละลายน้ำก่อน พอละลายน้ำแล้วนะจ๊ะ เราก็จั่งเอามาเทใส่กับกล้วยที่เราสับแล้วนะจ๊ะ อันนี้ใส่เกลือไปก่อนเนาะ ไปเอาใส่เกลือไปก่อน แล้วก็เท อ่า กากน้ำตาลนะจ๊ะที่ละลายน้ำแล้วลงไป แล้วก็เติมน้ำอีกจ้ะพี่น้อง เติมน้ำเยอะอยู่ด้วยจ้ะ เติมน้ำเยอะอยู่ เติมน้ำจน เอ่อ ท่วม ท่วมต้นกล้วยสับนั่นแหละ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ คลุกเคล้าต้นกล้วยสับกับกากน้ำตาลละลายน้ำแล้วก็เกลือให้มันเข้ากันก่อน ให้ ให้ต้นกล้วยน่ะมันดูดซับเอาความเค็มความหวานเนาะเข้าไปในต้นกล้วยสับน่ะ หมูก็ชอบกินจ้ะพี่น้อง เนี่ยทำแบบนี้นะจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน หมูอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วนะจ๊ะ ทุกรุ่นเลยจ้ะ บ่ว่าจะเป็นหมูน้อยหมูใหญ่ มักขนาดจ้ะ คันเฮ็ดอาหารสูตรนี้ให้กิน กินเกลี้ยงกินเบิดนะจ๊ะ การเฮ็ดอาหารแบบสูตรมีน้ำนี่เนาะจ้ะ ให้หมูในฟาร์มกินนี่ อ่า เฮ็ดให้หมูนั่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจ้ะ แล้วก็ขับถ่ายสบายเนาะ อันนี้ป้าแอ๋วจะแบ่งเนาะจ้ะ แบ่งใส่กะละมังน้อยสำหรับลูกหมูน้อยกับแม่หมูที่ให้นมลูก ป้าจะใส่ต้นกล้วยบ่หลายเนาะจ้ะ จะไปใส่พวกอาหารเม็ดที่เราแช่ แช่ไว้แล้วมันพองมันอืดขึ้นนั่นหลายแน่เนาะจ้ะ เพราะว่า อ่า ลูกหมูน้อยกับแม่หมูที่ให้นมลูกนี่ เขาต้องการสารอาหารโปรตีนหลายอยู่ แต่ว่าหมูทั่วๆไปเราก็ใส่คือกัน แต่เราใส่บ่หลายเนาะจ้ะ ในกะละมังใหญ่นี่ก็จะให้พวกหมูทั่วๆไปแม่หมูท้องว่างกับ อ่า พวกพ่อพันธุ์เนาะจ้ะ กับหมูรุ่นสาวเนาะ อ่า ถ้าเป็นกะละมังน้อยหั้นป้าก็จะให้ลูกหมูน้อยกับหมูแม่ลูกอ่อนกินเนาะจ้ะ ก็ใส่อาหารที่ว่ามีโปรตีนหลายแน่เนาะจ้ะ อันอาหารเม็ดนั่นเอาใส่อันตักมาบ่ถึงครึ่งถังเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาแช่น้ำไว้นี่มันจะพองอืดขึ้นเกือบเต็มถังเลย บัดนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ พอเราเทหัวอาหารที่เราแช่เหลวแล้ว เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ฟังเสียงลูกหมูน้อยป้าแอ๋วติล่ะจ้ะ ได้กินอาหารนี่โอ๊ย ฮ้องเสียงดัง เว้าคุยกันนี่ได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้องเนาะจ้ะ มีลูกหมูน้อยรุ่นอายุ อ่า สามเดือนกับห้าเดือนเนาะจ้ะ เสียงดังอยู่นี่ ฮ้องอยู่นี่ บัดนี้เดี๋ยวก็จะถึงขั้นตอนเติมรำเนาะจ้ะ เพราะตอนนี้เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่รำลงไปบัดนี้ รำก็ใส่บ่หลายจ้ะพี่น้อง ถ้ามีต้นกล้วยนี่บ่ใส่ บ่ได้ใส่รำหลาย ก็ช่วยประหยัดรำไปอีก อันนี้ไอ้อาหารเม็ดป้าก็ตักประมาณสามถ้วยเนาะ สามถ้วยก็บ่ถึงครึ่งถังดอก เอามาแช่น้ำมันก็อืดขึ้นเนาะจ้ะ ก็ได้หลายอยู่ เนี่ยเวลาเราเติมรำเราก็ใส่บ่หลาย บ้านอยู่นี่อาหารนี่ที่ป้าแอ๋วเฮ็ดให้หมูกินนี่ก็จะแบบเป็นน้ำเนาะจ้ะ ใส่น้ำหลายเนาะจ้ะ หมูอยู่นี่มักกินแบบว่าเสียงดังนะจ้ะพี่น้อง ไอ้หมูน้อยแฮ่งคักเดะ ถ้าดูดเสียงดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนี่แบบว่าแซ่บหลายแซ่บหลายนี่โอ้ยแย่งกันกินจ้ะ หมูใหญ่คือกัน ดูดเสียงดังนี่ ถือว่าอาหารตัวนั้นแซ่บนะ กินนี่เกลี้ยงเลยจ้ะ ตอนนี้ป้าแอ๋วเฮ็ดแบบว่าใส่น้ำหลายนะจ้ะ ตักให้กินเลยแบบมีน้ำ ดูดกันแซ่บขนาด บัดนี้เราใส่รำไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน อีกรอบหนึ่งเนาะ เราจั่งเอาไปตักไปให้หมูกินหั้นนะ หมูน้อยป้าแอ๋วมันแฮ่งร้องมันอยาก มันหิวละสามโมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปอั่น หมูน้อยก็หิว เนี่ยจ้ะ ก็ใส่น้ำหลาย บัดนี้ก็ตัก ตักอั่น ตักใส่ถังนั่นนะจ้ะพี่น้อง ตักใส่ถังที่ป้าแอ๋วเอาแช่หัวอาหารมานั่นล่ะ ตักแล้วก็หิ้วไปตักให้อยู่ในคอกเลย เฮ็ดแบบเป็นน้ำเลยรอบนี้ หมูกินดีจ้ะ มีแต่ตัวอ้วนอ้วนเดะหมูน้อยกินท้องกลางเลย ดูดน้ำ ดูดน้ำรำ ดูดน้ำหัวอาหารที่มันเหลว บัดนี้ก็จั่งค่อยกินต้นกล้วยนะจ้ะพี่น้อง สูตรอาหารนี่ ผู้ใดอยากไปเฮ็ดให้หมูกินนี่ หมูสายพันธุ์พื้นบ้านนี่มักขนาดเดะจ้ะพี่น้อง อาหารที่แบบว่ามีน้ำนี่นะ ดูดจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ แล้วเฮ็ดให้เขาบ่ท้องอืดหั้นนะ แต่ว่าต้นกล้วยสดของกล้วยน้ำว้านี่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นลูกหมูน้อยนี่ ให้กินหลายในปริมาณที่หลายแล้วก็กินเป็นประจำนี่ อันถ่ายเหลวเด้อจ้ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ ผู้ใดเอาให้กิน ให้กินเป็นประจำ กินปริมาณหลายนี่เขาจะถ่ายเหลว จั่งว่าถ้าเป็นของลูกหมูน้อยป้าแอ๋วจะใส่บ่หลายเนาะจ้ะ กับแม่หมูที่ให้นมลูก ป้าแอ๋วจะให้ใส่ต้นกล้วยสับบ่หลาย เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวจะไปตักให้หมูกินก่อน เอาได้กินแล้วได้กินแล้ว โอ้ย รอคอยมาตะดนตะนาน หิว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  ลูกหมูน้อยอายุหนึ่งเดือนกว่าๆจ้ะ มารอตั้งแต่ตัดต้นกล้วยอยู่พุ่นไปเอากระทะตะข่ายคลิปอยู่ เอาได้กินแล้วลูกได้กินแล้ว กินกินกิน แซ่บหลาย ถ้ามีน้ำดูดนะแซ่บขนาด เดี๋ยวไปเอาจะไปอั่นตักอาหารเสิร์ฟให้หมูก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ผู้เดียวจ้ะมื้อนี้ลุงเลาสีข้าว ทั้งถ่ายคลิปทั้งมาเฮ็ดอาหารให้หมู ก็อยากเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะสูตรอาหารหมูลดต้นทุน เพื่ออั่นพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันอยากนำไปเฮ็ดให้หมูกินเนาะ ไปเอาว่าหมูกินหมูก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งก็ประหยัดห้ำประหยัดหัวอาหารนั่นนะ ตักให้หมูกินเรียบร้อยแล้วจ้ะ บัดนี้พามาถ่ายคลิปเดินเบิ่งในคอกหมูนะจ๊ะ เสิร์ฟเรียบร้อยกินเกลี้ยงเลย แซ่บบ่เบบี้ กินเบิดละอีหล่าถาดเกลี้ยงเลย แม่จีดกับแม่บีแม่เบบี้หมูสาว แม่นซุมหมูน้อยม่วนท้องดีๆนี่ตอนคลุกอาหารนี่ ท้องกลางเลย ดูดน้ำจนเกลี้ยงถาด เนี่ย พวกอายุสามเดือนกว่าๆพี่น้องเบิ่งทีละโตกลมอุดหลูดอยู่บ้านนี้ เพิ่นอิ่ม ดูดน้ำจนเกลี้ยงถาดบ่สูเบิดแล้วล่ะ บ่มีเติมแล้ว เบิดเกลี้ยงแล้ว เบิ่งถาดพู้นน่ะ ว่าแม่นล้างเอาโลด แซ่บแรงจ้ะพี่น้องคันเฮ็ดอาหารหมูสูตรนี่ ให้หมูกิน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็จะเอาจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาเฮ็ดสูตรอาหารหมูลดต้นทุนลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะจ้ะ ผู้ใดสนใจเนาะจ้ะในอาชีพการเลี้ยงหมูสายพันธุ์พื้นบ้านเนาะจ้ะ เข้ามาเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้ะ แต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนำแหน่เด้อ เขาจะได้แจ้งเตือนเวลาป้าแอ๋วอั่นเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงในช่อง YouTube ก็จะได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ พามาเดินเลาะเบิ่งคอกหมูนะจ๊ะ หลังจากให้อาหารแล้ว เบิ่งหมูที่ละมีแต่ตัวอ้วนๆจ้ะพี่น้องอาหารหมูแบบน้ำที่ป้าแอ๋วเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมาตลอด ทักทายคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเนาะจ้ะ เนี่ยหมูแม่ลูกอ่อนป้าแอ๋วแม่ทองก็กินเกลี้ยงคือกันจ้ะ เบิ่งลูกเพิ่นพู้นนอนอยู่พู้น จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีก จะมาถ่ายคลิปหยังลงให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ ติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเด้อ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า จั่งใดก็โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า